ว้าย สวย ตุบอากเลยดูดิ ไปเรื่อยๆ ถึงก็จะเก็บปลา
ตัวใหญ่ครับ
ออกเลย ตัวยังไงวะเพื่อเห็นบ่เห็นบ่
เห็น
บ่แล้ว ตัวคอแขนนี่นะ ตัวคอแขนเลย
ครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผม อีสานบ้านจานซิตี้นะครับเด้อจะมาใส่เบ็ดคันนะครับ นี่ใส่เบ็ดปลาช่อนครับ ใส่เหยื่อจิ้งหรีดครับ ฝากติดตามนะครับฝากคอยดูผลงานมามันสิได้หลายปานใดครับ ติดตามนะครับ นะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ หมายที่มาใส่มือนี้นะครับนี่ครับ หมายปลาบัว อู้เสียงปลาบัวเราบึ้มบึ้มเรา นะครับหมายปลาบัวนะครับ ใส่เลาะอ้อมไปนี่ครับ ใส่อ้อมไปนี่แหละเหยื่อจิ้งหรีด คาดว่า สิมีโตบอกอากคอแขนนะครับ เบ็ดนี่ร้อยนึงครับเบ็ดนี่ เบ็ดร้อยหลังนะครับพี่น้อง นะครับ มาติดตามนะครับผมติดตามผลงานครับ นะครับ หลังแรกนะครับนี่ครับ ก็เดินก็สิเอาตะขอนะครับผม เคลียร์ หญ้าออกก่อนเนี่ยมัน เวลาปลาติดนี่มันจะบ่ได้เกี่ยวนะครับนะครับนี่ครับ มาเบิ้งครับ นี่เป็น จิ้งหรีดนะครับผมที่จะใส่นะครับ หลังแรกครับหลังแรกแหกหมาน ปรับเข้าให้ วิธีการเสียบกันนะครับผมก็เป็นสูตรไผสูตรมันเนาะ ผมนี่เสียบก้นมองมันนะครับเสียบก้นแล้วก็ห้อยไว้นะครับ เสียบก้นห้อยแบบนี้เลยนะครับ เวลาเสียบก็ เดี๋ยวบ่ให้มันจมน้ำนะครับ มัน ดิ้ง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 อยู่นี่ครับเนี่ยมันประมาณนี้นะครับเนี่ย มันลอย ให้มันลอยอยู่นะเพราะว่า เวลาปลาช่อนมาเนี่ยมันสิสวบ ฟุบนะครับที่ถือเบ็ดก่อนเลย กิริดเขาก็สิบ่ตายครับนี่ครับกิริดมันสิ ลอยอยู่ตรงสี่นะครับ นะครับหลังแรกครับหลังต่อไปครับผม
ครับวันนี้ก็คู่เพิ่นลงไปใส่ฝุ่นครับฟัง ขางให้น้าครับเพิ่นเห็นปลาขึ้นมันเพิ่นเลยลงใส่ ทดสอบบ่แม่นกระสอบเลยครับทดสอบครับ
หลังสองหลังสอง
ทดสอบบ่แม่นกระสอบครับ ข้างหลังน้ำนี่ได้อคู่ เพิ่นเห็นปลาขึ้นเหมือนกันเพิ่นเลยลงไปใส่ เพิ่นสงสัย ผู้ไทยก็โดนๆดอกจังสิได้มาผู้ไทยบ่มีเบ็ด มีแต่อาศัยเพิ่นละมา เจ้าของ เฮ็ดบ่เป็น อาศัยเพิ่นมา เพิ่นพามายังได้มาครับ
บึ๊บบึ๊บตัวใหญ่เด้อ
นี่เพิ่นใส่ต่ออีกแล้ว กระทายงามแหน่บ่งามแหน่ก็เบิ่งนะครับเด้อ บ่แม่นมืออาชีพ โอ้เพิ่นเฮ็ดหม่อง วางเบ็ดบักอย่างดีเด้อครับเฮ็ดอย่างเปลี่ยนครับ
เห็นมองวางไว้
เฮ็ดหม่อง วางเบ็ดอย่างดีอย่างเปลี่ยนครับ เวลาปลากินแล้วมันจังสิบ่ได้เกาะข้างล่าง เวลาปลากิน มันสิบ่ได้เกี่ยวข้างล่างมันก็สินี่ง่ายครับเวลายกขึ้น
ใส่เบ็ดนะครับเบ็ดนะ เหยื่อจิ้งหรีด ปลาคอมามีสวบปั๊บเลย โดยมากเป็นปลาช่อนนะครับปลาช่อนที่กินปลาช่อน นี่มันจะลอยอยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยครับลอย บ่ให้มัน
ว่าหลังต่อไปแล้วครับอันนี้
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเสียบเบ็ดนะครับ ครับตอนนี้ก็ เบ็ดลอยหลังนะครับใส่เบ็ดแล้วครับ ใส่ รอบๆนี่แหละครับนี่ รอบๆนี่ใส่เบ็ดแล้ว เหลือถ้ายามนะครับ ยาม ตอนนี้ก็สียามสัก2-3 รอบนะครับถ้าปลากินดีก็สิยามหลายๆรอบนะครับ เหยื่อจิ้งหรีดครับมื้อนี้นะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ครับผม พร้อมแล้วครับมื้อนี้ ครับพี่น้องพยายามเบ็ดนะครับ หลังจากที่เสียบไว้บางหัวค่ำนะครับ ตอนนี้ค่ำแล้ว พาไปยามเบ็ดครับรอบแรกครับโอ้โหมันจะเป็นยังไง ติดตามนะครับ
ไปคู่ดอกก้อนเจ้า
โอ้
อันนี้เงี้ยยังอยู่ครับ
ยังแมวแมวอยู่เลย มาตามมาตามมาลุ้นกันยาวๆครับมื้อนี้
เห็นแต่ดากงุบงับงุบงับอยู่
เอาเบ็ดหายวะ
เอาเบ็ดไปใส่นี่
เบ็ดหาย เห็นหรอ
คือว่าเห็นเบ็ด
พี่
คือบ่เอาหวิงเอาหวิงเอาหวิงหวิงหวิง เอาตัวตักไหม
ใส่ละเอามาปะ
คือว่าเอาตัวตักตัวตัก
เอา โอ้มันหมานครับตัวแรกครับ โอ้
ชวนกันมาเบิดเลยนะ
เห็นบ่เห็นบ่
เห็นเอาขึ้นมาเปียวขึ้นมาตั้งแมงเขาดังวะ
นี่ครับตัวแรก
มื่น
ตัวแรกครับแหกหมานครับ โอ้ยใส่สวยใส่สวย
โอ้แมงเขาปากเขาตาข่อยวะ สมีก่อนบ่แมง
เฝ้า เนี่ย เดี๋ยว
มีหาอีกแมงหลายปิดก่อน
เป็นยังวิน ฮะ
ข่อยปิดไฟ แมงเขาตาข่อย
แกะออกกันนี่ สวิง นี่ครับโอ้ ตัวแรกครับ
หามครับหาม
ช่อนครับช่อน โอเค เก็บครับเก็บ นี่บ่กิน โอ้แมงกะไหล ไปหลังไหมครับ รุ่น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  <laughs> ยังบ่มี เดี๋ยวยังอยู่ที่เก่า ไฟคืออยู่เยอะ โอ้ตำต่อด้วยนี่
เปลี่ยนได้ผังเปลี่ยนบ่ มันมุนต้น
เหยื่อมันตาย ตายปะ ลงน้ำ ปลาน้อยสวบปะ
จักบ่
ขาอ่อนขาอ่อน
เบื้องหลังนี่นะครับ ผมก็ว่าเบ็ดดวงเบ็ดหายครับ เบ็ดขาดเลย
ไม่เบ็ดขาดวะ
เอาปักไว้เดี๋ยว้ค่อยมาเปลี่ยน
โอ เสียของเลย
เอาครับ เป็นเดตัวปลาแม่นบ่
มาอีกแล้วครับ โอ้ย อยู่ไหมนี่
มีบ่
อยู่บ่อยู่บ่ ไป
กำเลยนั่นนั่นนั่น แม่นบ่
โอ้แมงดาแมงดา
แมงดา
แมงดาวะ
แมงดากินเบ็ด
บ่
ใส่ป่า
เอาแมงดาก่อน ถือ
ใส่นี่ได้บ่ ทิมใส่นี่
ตัวผูนี่นะหัวมัน ปลายังไม่อยู่
ปลาอยู่บ่
บัว ปลาบ่อยู่ โอ้ ขาดปากว่ะ <laughs> เอาเขาได้แมงดาอีหลีเลยเนาะ โอ้นี่แมงดาป่ะ
หนึ่งสองสาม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 
นี่ นี่นี่
ของแท้มาแล้วครับ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ บึ๊บบึ๊บเลยครับบึ๊บบึ๊บเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ครับดุกครับดุก โอ้ไฟกับแมน ปลาดุกไง เอาละเด้อบาเลย ปลาดุกไงครับ โอ้ จับเขาให้ ดุกใหญ่ครับดุกใหญ่ครับแก้วครับแก้ว เอาเก็บครับ
ครับวันนี้ก็ออกมายามแล้วครับรอบสอง เบื้องรอบสองครับโอ้เขียดจิกหลายเถอะวะ
นี่
เอาเมียนเมียนเมียน
มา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 แม่นมานี่
เมียนครับเมียน
อุ้ยโอ้ มาใกล้ใกล้ใกล้เลย
เอาผมซูมอยู่
ว้าย ตุบอากเลยดูดิ ผมก็จะเก็บปลา
ตัวใหญ่ครับ
ออกเลย ตัวยังไงวะเพื่อน
เห็น
บ่แล้ว ตัวคอแขนนี่นะ ตัวคอแขนเลย
ครับ
เอาเก็บปลา บวบเข้าให้ ออกไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
หมานี่แล้วครับพี่น้องหมานี่แล้ว
คาดว่าบ่น้อยก็ใหญ่ละเงื้อเบ็ดกลมจึ้งอยู่นี่
เห็นบ่ ฮึบฮึบฮึบใจเย็นใจเย็น
เห็นคือเก่าเห็นคือเก่า
ตัวงามครับตัวงาม
มาแล้วครับพญวุฒิคนดัง
ตัวงามแล้วตัวงามโอ้ยหลุดพอดี
พญวุฒิคนดังโว้หลุด แจ๋ว
ปลาไม่หลุดครับ แก้ว
แจ๋วพญวุฒิคนดัง
เก็บปลา
รอบนี้ได้ 3-4 ตัวครับ
บ่ได้ทาย
แจ๋วแจ๋วบ่ได้ทายขี้ข้านทายเมื่อย อ่ะ จะกลับบ้านแล้วครับบัดนี้
1 2 3 ยัง
เก็บของแล้ว อ่ะ
เดี๋ยวมาสรุปปลานะครับปลาที่ได้มือนี้นะครับ อ้าวนี่ครับ นี่บิ๊กเลยวู้ย นะครับ
มีทุกใส่ครับ
ใส่แล้วครับโอ้ ยนี่โอ้โห นี่ โอ้ เดี๋ยวขอนับตัวนะครับ3 4 5 6 7 8 9 10ปลาช่อน10ตัว ปลาดุก บิ๊กบิ๊กนี่2เป็น12ตัวครับวันนี้ ได้ปลา12ตัวครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับผมนะครับ ผู้ใดมัก คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามในเด้อครับ กดไลค์กดแชร์นะครับอีสานบ้านจานซิตี้ครับ หาอยู่หากินแบบ อีสานอีสานครับ